แนะนำไม้เท้าค้ำยันแบบ 4 ขาสแตนเลสแบบนี้นะครับ โดยราคา 200 กว่าบาทเอง ราคาถูกและดีมีอยู่จริงครับ ท่านใดที่ต้องการไม้เท้าพยุง ไม้เท้าค้ำยันที่เป็นสแตนเลสแข็งแรงแบบนี้นะครับ ที่ด้านขาของเขาจะมียางกันลื่นให้ทั้ง 4 ขาเลยครับผม และยังสามารถปรับความสูงได้ถึง 9 ระดับนะครับ กดปรับได้ขึ้นลงได้ ที่จับก็โอเคเลยนะครับ อันนี้มีความแข็งแรงมาก เป็นสแตนเลสที่ออกมาแล้วอย่างดีนะครับ แข็งแรงมากด้วย ราคาที่ไม่แพงเลยครับ 200 กว่าบาท สามารถที่จะจ้ำแบบทั้ง 4 ขาแบบนี้ ตั้งได้แบบนี้ หรือจะจ้ำทั้ง 2 ขาเวลาก้าวเดินก็ได้ จ้ำ 2 ก้าวเดินก็ได้แบบนี้นะครับ ด้วยราคาที่ไม่แพง 200 กว่าบาท อันนี้คุ้มค่าจริงๆเลยครับ ลองกดซื้อกันกดสั่งกันได้ ท่านใดที่ต้องการไม้เท้าค้ำยัน 4 ขาเพื่อใช้ในการพยุงในการเดิน ซื้อให้ใช้เอง หรือว่าซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าซื้อให้คนที่ต้องการไม้เท้าค้ำยันในการเดิน อันนี้เป็นประโยชน์และก็ราคาไม่แพงด้วยครับ กดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิป ใช้ดี ขายดีนำมาบอกต่อกัน และขอให้ท่านมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนกับร้านค้ากันด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ดีเลยครับผม